วันนี้มาเก็บหน่อไม้ค่ะ ดูหน่อไม้เยอะมากเลย เพราะว่าฝนมันตก กำลังแทงหน่อขึ้นมา นี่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 เก็บเลย ถ้าต้นเล็กๆแบบนี้อร่อย เก็บหน่อไม้ค่ะ ไม่ค่อยจะไม่ค่อยชำนาญเหมือนกันนะ เฮ้ย หักได้เลย นี่ แบบนี้นะคะ มันออกใหม่ๆเนี่ย หวานมากๆเลย หน่อไม้ Aspetta un'altra. Questo, questo un'altra qua. โอ้ยเยอะมากๆเลย ไม่ต้องใช้มีดนะ มันไม่รู้ หักมันเลยนี่ ว้าว <laughs> มาอยู่เมืองนอกก็มาหาหน่อไม้กินนะพี่น้อง <laughs> ดู อยู่เมืองไทยยังไม่เคยไปหาเลย มาอยู่เมืองนอก มาอยู่ Italy มาหาหน่อไม้กินนะพี่น้อง
Boh.
<laughs>
Tu dici, lo ridi, io non capire.
แต่ว่าเดี๋ยวต้องเอาไปต้มสัก โห ถ้ามนต้มนี่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนู่นแหละเนาะ เดี๋ยวไปหาต่อ อันนี้อันใหญ่มากเลย อ้ายโห
Hai rotto un po'?
แบบนี้มันแก่ไปละ ไม่เอาละ อุ้ย เหมือนมันจะ <laughs> โอ๊ย ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองดูก่อน โอ้ย เหมือนมันจะแก่ไปนะ แก่ไปแล้ว ไม่ เอา
E butti via così.
สิ
Basta, chiudo.
นี่ค่ะ อันเล็กๆ อันนี้อันเล็ก เชลนั่นต่อกว่า
Sì, c'era anche là.
นี่นะคะ มาแล้วนี่ นี่อีก โอ้ย อันนี้ไม่รู้กินได้หรือเปล่า <laughs> ตลกดี นี่มาแล้ว ฝนมันตกนะคะ มันก็เลยออกมาเยอะเลย Vedi? Finito. Basta.
Sì, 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 sì. Questo qui.
อันนี้สงสัยเล็กไปหน่อยเนาะ
Non andare troppo lì. C'è uno là dentro anche.
Dove?
Lì, là.
อุ้ยอยู่ในกอไผ่ค่ะ อยู่ในกอไผ่นี่อีกโอ้โหตรงนี้เยอะเลย จะคันไหมเนี่ย ไอ้ ได้หน่อไม้มาถุงนึงค่ะ พอแล้วค่ะ นี่นะคะก็มาหาเก็บหน่อไม้ช่วงนี้มันจะออกนะ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปมันก็จะไม่ค่อยมีแล้วมันจะออกช่วงหน้าร้อน แล้วก็ช่วงที่ฝนตกนะคะ วันนี้จะไปแกงหน่อไม้
Mm.
<laughs> ไปละ
<laughs>
โอเค